อ่ะฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมองค์ในเกม Eryi's Action ในคลิปที่ 9 กับ Stage 9 นะครับ เผลอแป๊บเดียวอีกแล้วเหรอเนี่ย ผมก็เพิ่งบ่นๆไปเมื่อครั้งที่แล้วว่าทำไมผมรู้สึกว่า ได้เล่นเกมนี้เร็วจังเลยนะเป็นเกมป่วนประสาท รำคาญสมองมากๆมาเริ่มต้นกันในบ้านก่อน โอ้โห เริ่มต้นนี้ไม่อยากวิ่งไปไหนแล้วเอาไปก็ได้วะไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยชีวิต โอเค stage 9นะเราจะได้ไปสู้กับบอสแล้วคาดว่าใช่นะเราจะขึ้นสู่ยอดปราสาทแล้วแต่รู้สึกว่าจะมีอีกปราสาทหนึ่งทางขวาเนาะ ก็11ด่านปะอย่ามีมากกว่านี้เลยนะ ผมก็คิดว่าคือต้องปีนขึ้นเหมือนเดิมอะ พอไปด่าน10ปุ๊บก็เราก็จะมาเริ่มข้างล่างใหม่แต่ว่าไปเริ่มที่ปราสาทข้างๆเนาะ มาลุย จะเป็นยังไงไม่รู้ล่ะเจอบอสกันอีกแล้ว นั่นไงสู้กันอีกแล้ว มา เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอะ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงนี้ เดี๋ยวใส่ซับเอาละกันนะถ้าเกิดจะมามัวแปลเดี๋ยวมันช้า อ๋อประมาณว่าฉันจะสู้กับเธอ นั่นไงมาแล้วไง เดี๋ยว เกมนี้มีแบบนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรวะ remaining 5 turn เอลิเลือด1เอาอะไรวะเนี่ย helper 1ไก่กับงู อะไรวะ แล้วเดี๋ยวนะมันทำอะไรได้วะเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนตัวยังไงอะมัน เอลิใช้อะไรดีวะ เอลิใช้เวทมนต์ได้ป่ะเนี่ย magic ไก่ protect defense explode ระเบิด อย่าระเบิดตัวเองก็ตายแน่ๆ attack อ่ะ อันนี้ก็อ๋องูมีฮิวด้วยโอเคโจมตี ระเบิดใส่มัน จิกมัน จิกมัน อุ้ยเอา เฮ้อ เราต้องปกป้องเอลี่ไว้เหรอ เฮ้ย ไปซ่อนซะเธอไปไกลๆเลยไปซ่อนซะไป เอา attack เอาช่วยกัน attack หน่อย จิกมัน จิกมัน โอ้โหเฮ้ย แรงขนาดนี้เลยเหรอ magic อ่ะระเบิดเลยแล้วกันอ่ะ ปึ้ม ฮะ อะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้มันว่าอะไรเลยเดี๋ยวขอ magic อีกทีดิระเบิดใส่มัน โอ้โห ตายสนิท ต้องวางแผนกันใหม่แล้ว Expose น่าจะใช้กับไก่อย่างเดียวพอละ เพราะผมจะเก็บฮิวเอาไว้อะ เอลี่เหรอ อ่ะขอ attack อีกทีนึง ไก่ลอง protect หน่อยสิไก่ แล้วก็ งู attack มัน attack หนึ่งด้วย เอ้า แล้วมัน protect ยังไงของมันวะเนี่ย งง คงต้องใช้ magic อย่างเดียวแล้วล่ะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ยลองจำดิต้องลองทุกอย่างอ่ะบึ้มใส่มันก่อน อ่ะจำ อะไรวะ เอ้า แล้วงูหายไปไหนอ่ะงูจ๋า โยนใส่มันบึ้มใส่มัน เฮ้ย เอาตายคู่อีก ตายคู่อีก เอ้ย มันอาจจะมีแผนเกรียนๆก็ได้นะ Expose เหรอระเบิดตัวเองก็ตายพอดีสิวะ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะเอาเอลี่ไปซ่อนไอ้พวกนี้ระเบิดตัวเองแม่งให้หมดระเบิดบึ้มไปเอาซ่อนไปซะ บึ้มใส่มันบึ้มใส่มัน ก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีอ่ะ attack โอ้ลืมไป attack ไม่ได้นี่หว่า ต้องใช้ magic บึ้มใส่มันเท่านั้น ตายซะ ตายซะ แต่เรามีโอกาสแค่5 turn เหรอ ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นหรอก เอลิใช้ magic ไปก่อน ไก่ protect กับ defense มันต่างกันยังไงวะ เมื่อกี้ protect ใช่ไหมก็เหมือนไม่มีอะไร defense ล่ะ อันนี้ก็เอา จำเอาโยนระเบิดบึ้มใส่มัน800เองอะ8 5 40ก็ไม่พออยู่ดีอะ ตายอยู่ดีอะเราต้องปกป้องเอลิไว้ยิ่งชีพเอลิ ไม่ใช่สิเอลิตอนแรกต้อง ไม่รู้สิเหมือนต้องซ่อนก่อนอะในตาแรกอะ ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย ซ่อนก่อน แล้วก็ไก่ defense งูเหรอ เอาจำเอาลองดู ไม่รู้แผนนี้ได้ป่ะนะ เอ๋ เอา magic ไก่ โห defense ก็โดนเยอะอยู่ดีอะ ไก่ attack ปึ้มใส่มัน โอเคงูตกลงมา charge magic attack เอาแล้วไง เอลี่ไปซ่อนก่อน อันนี้ก็ ไก่ มันจะ protect ใครได้บ้างวะเนี่ยเอา protect แล้วกันไก่ แล้วก็งูฮิวให้หมด ฮิวเพื่อนหน่อยฮิวไก่หน่อย ฟึบโอเคดีมาก โอ้โหตายสนิท อ๋อไก่จะ protect ไก่จะช่วย protect เพื่อนให้แต่ตัวเองจะตายเหรอแต่เรามีโอกาสได้ครั้งเดียวเองอะ เอ้ยกดผิดสวยละ กดผิดปุ่ม ตายแน่ๆเลยที่นี่ โดดใส่มัน โอ้โหไฟฟ้าแสนโวลต์มันเป็นปิกาจูหรือไงวะ เอาใหม่ใหม่ ตอนแรกอะต้องซ่อนแน่ๆเพราะว่า เดี๋ยวลองเกรียนๆหน่อยดิเอา explode แม่งให้หมดเลยเอาระเบิดไปตายให้หมดนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ โอเคลำดับพอจะรู้แล้วตอนแรกต้องซ่อนก่อน ส่วน protect งูเหรอ จะได้ป่ะมือเอา protect งู แล้วก็ตรงนี้ attack ไปซ่อนก่อนเอลิไปซ่อนก่อน ไก่โจมตีมัน อ๋อไก่ต้อง protect สิเอ้า อ๋อไก่ protect เพื่อนได้แต่ตัวเองจะตายถ้าเกิดโดนโจมตี ยังไงวะเนี่ยผมคงต้องไปดูแน่ๆเลยอะ magic attack มัน ไม่ได้หรอกโดนมันสวนมาก็ตายสนิท ตายคู่ charge magic ใช่ไหมเมื่อกี้เอลิไปซ่อนก่อน แล้วก็ jump เอ้ยไปกดฮิวอีกแล้วโอ้ตาย อ๋อ ฟื้นตัวที่ตายแล้วได้ด้วย โอ้ถ้างั้นก็ต้องเก็บงูไว้แล้วล่ะ เป็นไม้ตายเลยนะงูเนี่ย เอาไหมโยนไปปึ้ม โอ้โห ไฟฟ้าแสนโวลต์อีกแล้ว ความสำคัญก็ ไก่น่าจะน้อยที่สุดแต่ เดี๋ยวนะไก่ช่วย protect ได้นี่ Magic Protect แล้วก็ heal ลองดูบึ้มใส่มัน700ไงยังน้อยอยู่เลยเนาะ โอเคฟื้นเลือด เอ้า มันดันไปฟื้นก่อนแล้วโดนโจมตีก็ไม่เกิดประโยชน์สิวะ ต่อไปมันจะชาร์จใช่ไหมผมจำได้ Magic แล้วก็ heal บึ้มใส่มัน heal ไก่แล้วได้ไก่พยองเดชมาแล้ว มันติดตรงที่มันจะโจมตีก่อนเนี่ยแหละ ติดปัญหาตรงนี้แหละเอาเอลิไปซ่อนก่อน ไก่ระเบิด แล้วก็จัมเอาลองดู ไก่ระเบิดแล้วก็จัม เสียใจด้วยนะจ๊ะไม่มีใครโดนเอาละเว้ย ต่อไปไฟฟ้าแสนโวลต์ใช่ไหมเอาเอลิไปซ่อนอีกทีนึง ลงไปบึ้มไอ้ นั่นไง ไปซะละงูผมเอางูรอดเว้ย อ๋องูทนทานสายฟ้าเหรอ เฮ้ยแต่ว่าต่อไปนี่ยังไงวะ magic ฟึบ แล้วก็ฮิว บึ้มใส่มัน ฮิวเลือดมาโอเค special attack โอ้โหอะไรวะเนี่ยบู๊ โอ้ดู damage ดิ9999เลยอะ ต้องวางแผนใหม่เดี๋ยวนะ ต้องวางแผนใหม่ ตอนแรกอะเอลิส โจมตีได้แล้วก็ protect เพื่อน ไม่ใช่สิต้อง protect อะถูกแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตายหมด โอเคตรงนี้ก็ จัมไป บึ้มใส่มัน ไก่จริงๆผมควรจะให้ทำลายตัวเองไปมากกว่านะ เนี่ยเสียดายของว่ะ เอาใหม่นะ ต่อไปจะชาร์จใช่ไหมโอเคเอลิใช้ magic โยนไปบึ้ม บึ้มสองบึ้มแล้วทีนี้ ชาร์จ magic attack แล้วทีนี้ ต่อไปมันจะ ใช้อะไรวะ ระเบิดไฟ โอ้ไปซ่อนก่อนไป ตรงนี้ก็ ระเบิดไฟโอ้โหตายหมดแน่เอาจ้ำ ซ่อนระเบิดดึง ต้องรีบหนีก่อนอะ แล้วก็ไฟฟ้าแสนโวลต์ใช่ไหมเอาไปซ่อนอีกทีนึงไม่ไหวหรอก เอาไปบึ้ม เพราะงูเราทนทานสายฟ้าอยู่แล้ว แต่ก็ magic ไก่เสียได้ไก่ตอนแรกมากๆเลยอ่ะ โอ้ยลาก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปบึ้ม ฟึบ นั่นไง special attack ตายเกลี้ยง ก็ไม่รอดอยู่ดีว่ะเอาใหม่สิ เดี๋ยวขอวางแผนใหม่นะ ตอนแรกก็ ถ้าใช้ไก่ protect ไก่จะตาย ไม่ได้อ่ะขอเอเลียไปซ่อนก่อนดีกว่า แล้วก็ไก่ระเบิด จัมโอเคไปซ่อนก่อน อ๋อสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างมาก ไม่โดนไม่มีใครโดนไม่มีใครโดน magic โยนใส่มันบึ้ม บึ้มอีกทีนึง ชาร์จละมันชาร์จละซ่อนก่อน แล้วก็งู จ้ำ รึบไป ไม่โดนนะจ๊ะไม่โดนนะจ๊ะ ต่อไปสายฟ้าใช่ไหมไม่ได้ก็ซ่อนก่อน ซ่อนก่อนบึ้มลงมาเอาละทีนี้ สายฟ้าโอ้ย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  ซ่อนอีกทีหนึ่ง จ้ำอีกทีหนึ่งไป ฟึบหายไปหมด ไม่มีใครโดนนะจ๊ะ ไม่โดนเอาตายอยู่ดี ก็ remaining turn อ่ะมันหมดแล้วไง กูจะวางแผนยังไงดีวะเนี่ย เอลิระเบิดไม่ได้ งูต้องเก็บไว้ ไม่งั้นสู้ไม่ไหวหรอก ยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดีวะเนี่ย เอเลียซ่อนก่อนเถอะ ไก่ระเบิด แล้วก็ งู attack ลองใหม่นะ บึ้มไปอ้าว 1,200อุ้ย อุ้ยโดนเยอะเหมือนกันนะ magic บึ้มใส่มัน ฮิว โยนไปบึ้ม ไหวมันเอาเคฮิวเลือดให้หน่อย charge magic attack ไปหลบซะให้เร็วเลย แล้วก็ ระเบิดอีกทีนึง จ้ำไป1,200เอาละทีนี้เอาเรามีลุ้นแล้วมีลุ้น ไม่โดนนะจ๊ะไม่โดน เอลิแม่งเอามาโจมตีไม่ได้เลยวะต้องหลบอย่างเดียว ไปซ่อนก่อนไปปึ้ง โอ้ยงูทนทานสายฟ้าอยู่ไม่เป็นไร โจมตีใส่มัน ระเบิดเลย บึ้ม ตายไหม โอ้โห โอ้โห วางแผนสลับซับซ้อนอยู่นาน เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยใช้ได้ โอ้ก็ไม่คิดว่าจะผ่านเร็วขนาดนี้เนี่ยจริงๆผมคิดว่าด่านนี้คงแบบ อาจจะเลยไป20หรือครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม โอ้ต้องมีการสละชีพ ในตอนสุดท้ายจะพอดีเลย โอ้โหยังไม่น่าเชื่อ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไว้ต่อกันคราวหน้าแล้วกันในครั้งนี้ก็คงพอแค่นี้แหละเพราะด่านนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องวางแผนลำดับดีๆนะครับจริงๆผมสาบานได้ว่าผมยังไม่ได้ไปดูคนอื่นเล่นนะผมก็ด้นสดเองโอเคเนาะก็ ช่วงแรกๆก็เลยตายกระหน่ำอย่างที่เห็นเพราะไม่รู้จริงๆ โอเคน่าจะเหลือ2ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ ด่าน10กับ11เดี๋ยวไว้ต่อกันคราวหน้านะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในเกม Eryi's Action ในคลิปที่10กับ Stage 10นะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย